ให้ขึ้นมาได้ <laughs> สวัสดีจ้ากราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจสซี่ค่ะ <coughs> หามึง คายเบิด <laughs> เห็นไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่กองฟางนะคะ กองเฟืองหน่ะใหญ่ค่ะใหญ่ซ้ำภูเขานี่ค่ะ สองภูสามภูมื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยมาหอดฝนก็ตก <coughs> สามสี่ตกห้ามเข่าผู้เกี่ยวเข่า ผู้ที่ว่าท่านแล้วแต่ของนางสี เลืองแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ย ไปสองสามมือกลับมาเลืองมาแล้วเขานี่ ว่ามือมืออื่นมือฮือ มือฮือก็สิลงมือตัดอีกแล้ว แต่ก็ยังฟังฝนอยู่นี่แหละ ฝนก็ยังตกอีกแล้วก็เลยมื้อนี้ลงมาส่องเบิ่งก่อน ส่องเบิ่งข้าว โอ้ยกลับมาฮอดบ้านกับเมื่อยม้อยซอยเหม็นพี่น้องเอ้ย มากัดนอนผักหงีบน้อยหนึ่งก็ตื่นมาซักผ้า ตะกร้าหนึ่งกระบอแล้วค่ะยังอีก ไปซักมือใหม่ค่ะเมื่อยแห้ง ไปหาเราเบิ่งข่าวกันพี่น้องเอ้ย ดูสิคะกองเฟืองของดิฉัน กองเท่าภูเขาเลย พอดีคันคาย ขันมันอากาศหนาวๆเนี่ยค่ะลงมาเห็ดสุ่มนอนแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันยังห้อนอ้าวฝน กองเฟืองไหนสิได้อยู่ เท่าได้ลอยก่อน ยังบ่ทันได้แล้วนะคะยัง เฟืองเขางานอีก แล้วจังสิให้เข้ามา รถเข้ามาอัดเทื่อเดียวโอ้ยของซุ่มข้าวหลาน ของซุ่มหลานเนี่ยพี่น้องนะผู้ เขาวานเพิ่นแห้งก็ได้หลายเฟืองเพิ่นอัดไว้เบิด เหลืองอลามหมดแล้ว ตอนนี้ของน้องสาวค่ะ น้องสาวพรนะคะ นี่ของนางสีค่ะ ของนางสีนี่ยังเขียวอยู่ สิได้ตัดของน้องสาวแล้วก่อน เพราะว่า มันสุกก่อนเนาะมันบออัน มันน่าให้หน่อยแล้วมันโอ้ยลึกลักลึกลักอยู่ มันน่าให้หน่อยนะน้ำมันแห้งเร็วแล้วมันก็สุกเร็ว โอ้ยแต่ว่าดูสิ ยังมืดแล้วบ่เป็นฝนตกห้ามข่าวตุยตุยพอแห้งแล้วบ่ อันนี้ประมาณวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เราก็จะได้เกี่ยวแล้วแล้วเราก็จะเสร็จแล้วเราก็จะเป็นเอิดเติดนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ปล่อยวัวปล่อยควายนะคะ แต่พอดีแล้วของน้องสาวเนี่ยพอดีแล้ว ของนางสีมันก็ได้อยู่แต่ว่ามัน ยังเขียวๆใบอยู่เพราะว่ามันก็แก้น้ำเลยล่ะโหนกอุ้ยจะเป็นหลาย ของนางสีนี่ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าให้ เกือบหกให้พี่น้องเอ้ย กามันบ่พอละดำใส่กันหั่นน่ะ สวยปะนะปีนี้ ได้ไป เกินคาดนะคะ ทางหน้าพ่อใหญ่รัดและก็หน้าของนางสีไห้หนึ่งกับ เคิง กับหน้ายายนี่ ไห้หนึ่งพี่น้องไห้ใหญ่ที่เบิกไปนั่นแหละค่ะ ได้ไปเกือบหกสิบกระสอบก็ว้าวถือว่าโอเคนะคะ ได้หลายก็ปีกายหลาย ปีนี้เพราะว่าเฮาดำเบิดไงคะ บ่เฮ็ดหลายดอกหน้ากะเฮ็ดเอาซ้ำพอได้กินเฮ็ดแต่หน้าเจ้าของก็ได้กินอยู่ ส่วนหน้าเขาวานของร้านใกล้ๆนี่นะ เขาได้เก้าสิบกระสอบหน้าวานเข้าเจ้าปีนี้นะคะ เกือบได้ร้อยเลยนะคะ ปีนี้แปลว่าผู้ใดกับ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เข่าอะส่วนหลายนะ ผู้ที่ดำก้อนแต่ว่าผู้ที่ดำลากับ คือบ้านตุยๆนี่นางผัดลูป ปีนี้นางลูปนะคะ อีกไม่กี่วันมันก็จะเป็นเอิดเติดแล้วค่ะมันก็จะเหลือแต่ต่อเฟียงแห้งแล้ว นี่ละให้นี่ก็ กายเครื่องอยู่เกินเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าดำใส่กันกับข้าวกลาง ก้ามันไม่พอ ก้ามันไม่พอแล้วก็เลยดำใส่ คันได้ลงมือนี่กับมือเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยตัด ตัดของน้องสาวก็สิประมาณมือเดียว สอง สอง สี่ หก แปด ประมาณสิบเอ็ด สิบสองไร่ของน้องสาวนี่นะ แต่ว่ามันตัดง่ายค่ะ มือเดียว บ่ บ่พอเพนดอก ขันสองเครื่องตัดนะ ก็เรียบร้อยค่ะ ตอนเกี่ยวนี่นางสีนี่ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ สิเมื่อยแน่กับตอนกู้เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้านะซุมือนี่นะ แต่ว่ายามดำนี่ อื้อหือ ยอมรับว่าค่ะ แต่ยามดำนี่เว้ากันว่าให้มาดำร่วมกัน มันจังบ่เมื่อยแฮง ยามดำมันสิยากเนาะ จักสิถอนกะถอนบุ้ง จักสิขาดสิไถ อันนี้ใครแน่ ถือเกี่ยวเกี่ยวลงมาแล้วก็เกี่ยวตักเครื่องตัดตัดเลย นะคะ มันก็สวยจังเลยอ่ะ รวงใหญ่ๆ อันนี้ข้าวงานนะคะ ข้าวก็ขอหกพันเตี้ยนะคะ ทางนี้เขาเจ้าบนิยมใส่พันสูงแล้วมันล้ม มันตัดลำบาก มันเกี่ยวยากลำบาก ปูอยู่คุศาสตร์บ่เอาเลยนะคะ อันนี้ก็กินแซ่บคือกันค่ะ ก็ขอหก เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราติดตามนะคะว่ารังสีจะไปไหนไปทำอะไร แต่ยังไม่ทันไปหาตุ้ยๆเด้อพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันได้ไปหานางเด้อค่ะ แต่ก็ยังไม่ทันได้โทรถามนางว่าเป็นจังไดข่าวฝนห้ามบ่ หลายผู้หลายคนก็คิดฮอดตุ้ยๆคิดฮอดน้องไม้แล้วว่าซานบ่ได้เห็น จักมือแล้วค่ะนางสีก็จำบ่ได้ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเนาะบ่แม่น สองอาทิตย์กว่าแล้วบ่จัก เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างค่ะ ไม่ได้ยินเสียงแจ้ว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 ของนางตุ้ยๆมันก็ เหงาอยู่เนาะ <laughs> อดใจค่ะอดใจเดี๋ยวก็ได้พ้อนางแหละค่ะ แล้วก็จังสิโทรถามข่าวนางอยู่ค่ะว่านางเกี่ยวข่าวหอดใจแหละฝนห้ามบ่อีน้อย ฝนห้ามเข่ามึงบ่ ปีนี้นางปลอดภัยนะคะของนางสีนี่ปลอดภัย ฝนบ่ห้าม ห้ามแต่ตัวที่ประทันเกี่ยวก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าปีนี้เพิ่นสิเอาไว้อยู่บ่เด้พันข่าวตัวนี้ ปีนี้จะได้เท่าปีกายไหมเนาะปีกายเนี่ย หน้านางสีนี่ได้เกือบห้าสิบกระสอบเลยพี่น้องเอ้ย เกือบห้าสิบกระสอบได้นาเจ็ดไห้นี่นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ เห็นหน้าเจ็ดไห้กับกลุ่มกินเบิดปีอยู่นะคะปีนี้คือสิบ่ได้ขายดอกค่ะ <laughs> ฝนบ่ห้ามบ่ได้ขายปีกายนางสีขายค่ะ <laughs> หน้านางสีขายเบิดแล้วก็กินน้ำมูไปจักสั้นแล้ว โอ้ยก็ได้ยินแต่เสียงอันรถจักรขับปั่นเขาพี่น้องทางนี้ก็มีทางนั้นก็มี เสียงเวิงๆอยู่พอได้กระเล่ง ย่านฝนห้ำ หักสุดแต่ห้ำอยู่สั่น บ่รอด ห้ำจนได้ นี่วางนี่มันงามงามพี่น้องเอ้ย ห่วงไหม ห่วงดัวใหญ่ดี เบิ่งคือมันบ่งามเพราะว่ามันหน้าใหญ่มันมันเลิกลงเนาะที่จริงมันงามกว่าหน้าของหน้าน้องสาวอีกนะ เพราะว่ามันต้นสูงกว่า มันก็มีผสมกันทั้งอันสูงและอันต่ำบ่เลือกหรอกค่ะมันก็คอหกคือกันต่างแค่ว่ามันสูงมันต่ำแค่นั้นแหละ แนวขับปลูกกับขั้นขี้ข้านเลือกก็หาเอาไหมคือใด มีปลาขอนไหมคะโอ้ยอีโศก อีโศกมาเมียนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะปลาขอนก็ได้ พรุ่งนี้นะคะ รอติดตามนะคะพรุ่งนี้จะมีแขกมาบ้านค่ะ จะมีแขกมาบ้านไม่ได้เชิญนะคะมาเอง <laughs> รอติดตามค่ะว่าเป็นใคร มาทำอะไร มาหาใคร ก็มาหานางสีเหรอ <laughs> สวย <laughs> ไปหาเบิกร้านก่อนพี่ดอกเอ้ย ยายนี่ทั้งเอาร้านทั้งอย่างกัน คั่วป่า สักเกิดสิไปคั่วป่าให้นางนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเมื่อนี้จีน่า นอนอยู่กับป้าเพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นไปตลาดจุดฉุมมื้ออื่น วันอังคารแล้วเพิ่นไปตลาดไก่ ลูกเพิ่นก็สิป้าไว้อยู่พี่ละ นางก็จะงอแงยังเป็นหวัดบ่ม่วนนะคะนั่นยังงอแงอยู่ค่ะ รถอีแตกอีเติกกับป้าไว้อยู่ เที่ยงนี่แหละ บ่ได้เอาขึ้นนะคะ บ่มีไผมาลากดอก แน่ เท่านี้คือเอาเข้าคอกบัด เอาเข้าคอกแต่เท่าเอาโชคบัด พญารัตเราเอางัวเราออกเลย อร่อยไหมฟางใหม่อ่ะโชค คือบอกออกไปผูกให้มันกินหญ้ากินยุกทางนอกเนาะหญ้า อันนี้ไม่พอใหญ่ขันแต่จักยังดอก เพราะว่าในหันในเฟืองอันนั้นว่าสิไว้ไว้เมียนเฟือง โอเคละค่ะพี่น้องคะจะพบพ้อกันมื้ออื่นเช้าแล้วกันนะคะ ตอนแรงๆกว่านี้ก็เก็บภาพบรรยากาศจบคลิปที่กองฟางนี่แหละค่ะมันได้ฟางใหม่ๆอ่อนๆนุ่มๆนี่เป็นตะกินตะเคี่ยว อหลีนะคะ ติดตามมื้ออื่นค่ะพรุ่งนี้จะไปรับแขกนะคะ ที่ปากช่องค่ะ รอดูค่ะว่าเป็นใคร นะคะ